สวัสดีค่ะหนูดีเองนะคะนี่เป็นกระปุกออมสินของหนูดีเองค่ะหนูดีเป็นคนรักการออมค่ะมาดูการอมของหนูดีกันเลยนะคะ สวัสดีจ้าหนูดีสวัสดีจ้าหนูแอนทูวิ่งมาเรียนอีตาซีทำไมไม่คนี่บ้านมาส่งละ่ะบ้านฉันอยู่ใกล้แค่นี้เองไม่เป็นไรนะ่ะนั่นก็ตามใจเธอละกันนะถึงเวลาเข้าแถวแล้วไปเข้าแถวกันเธอหนูแอนจ้าไปกันดีกว่า หยุดก่อนมีอะไรหนูดีเหรียญฉันตกอะหนูแอนเท่าไรล่ะเราต้องรีบไปเข้าห้องกันนะตั้งหนึ่งบาทแน่หนูแอนฮ่าก็แค่เหรียญบาทเองไม่เห็นจะมีค่าอะไรเลยจะเสียดายไปทําไมไปเข้าห้องเรียนกันดีกว่าปะเธอไปก่อนก็ได้ฉันจะหาเหรียญก่อนนะนั่งก็แล้วแต่เธอฉันไปแล้วนะเอ๊เหรียญหายไปไหนนะนี่ไงเจอแล้ว คุณครูคะขออนุญาตเข้าห่องค่ะทำไมเพิ่งมาคะหนูดีพอดีเหรียญหนูตกค่ะอาจารย์อ๋อจ้าไปนั่งได้เลยจ้าสวัสดีจ้าเด็กๆปิดเทอมไปหลายวันเป็นยังไงกันบ้างจ้าวันนี้ครูมีโครงการรักการออมมาฝากเด็กๆด้วยนะครูอยากให้เด็กๆมาช่วยกันออมโดยจะให้เด็กๆนําเงินมาฝากไว้กับทางโรงเรียนนะจ๊ะเด็กๆรู้ไหมการออมเป็นสิ่งสําคัญนะจ๊ะดังนั้นเรามาช่วยรณรงค์การออมกันเถอะ ใ,ใครจะออมก็ออมไปเถอะไม่เห็นมีความสําคัญอะไรที่ฉันต้องออมละบ้านฉันบอกจะรวยมีทั้งบ้านทั้งรถทั้งเงนินมีครบแล้วนี่จะออมทาไมให้ลาบากการออมมีความสําคัญอย่างเลยอย่างนี้หนูนี่จะต้องขยันออมซะแล้วจะได้มีเงินเก็บเยอะๆเลยนักเรียนกลับไปออมเงินให้ได้เยอะๆนะจ๊ะ ค้หนูกลับมาแล้วค่ะจ้าลูกเป็นไงบ้างไปโรงเรียนวันแรกสนุกไหมสนุกมากมากเลยคะ่ะแม่แม่คะวันนี้ที่โรงเรียนคุณครูคเขามีโครงการรณรงค์การออมด้วยนะคะแม่แล้วหนูจะอมอมเงินไปฝากกับทางโรงเรียนไหมล่ะออมสิคะแม่หนูดีจะต้องเก็บออมเงินไว้ได้เยอะๆะเก่งมากจ้าลูกแล้วลูกรู้ยังจ้าว่าจะต้องเก็บออมเงิอนอย่างไรพอจะรู้แล้วคะ่ะ แต่คุณแม่ช่วยอธิบายให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะได้สิจ๊ะการออมเป็นการเก็บเงินส่วนหนึ่งมาสะสมไว้เพื่อจะนำไปใช้ในยามป่วยไข้ไม่สบายหรือในยามแกช่ชราการออ<า>มเราจะต้องแบ่งเงินที่ใช้ออกเป็นสามส่วนนะจ๊ะส่วนที่หนึ่งกับสองเป็นเงินที่ใจ่ายและส่วนที่สามก็เป็นเงินอมไวจ้าลูกอ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะต่อไปนี้หนูดีจะขยันออมค่ะแม่เราจะได้มีเงินเยอะๆไงคะจ้าลูกหนูแอนหลายวันที่ผ่านมานี้เป็นไงบ้างจ๊ะกลับไปออมเงินได้เยอะไหมแต่เอ๊ะแล้วไหนกระปุกออมสินของเธอล่ะก็ไม่มีก็ฉันขี้เกียจออมเงินน่ะไม่รู้จะออมมาทาไม,ไมอยากได้อะไรก็ขอเงินพ่อแม่สิไม่เห็นสิยากเลยแต่ ไม่ต้องพูดมากหรอกฉันบอกก่าไม่ NG ก็ไม่สิชะอโอ๊ยกระปุกของฉัน<ม> <sporting noises> เป็นอะไรหนูดีดูสิไม่รู้ลูกบอลมาจากไหนทำเอากระปุกของฉันแตกหมดเลย<ม> <idable> จะร้องไห้ทำไมหนูดีเงินแค่ไม่กีบ่บาทเองนะ เธอจะร้องไห้เสียดายทำไมเงินแค่นี้ดิฉันขอพ่อขอแม่มาให้ก็ได้แต่เงินนี้มันมีค่าสำหรับฉันนะฉันอุตส่าห์เก็บออมเงินเพื่อมาฝากกับทางโรงเรียนยังไงฉันก็ต้องเก็บเงินนี้มันเป็นเงินของฉันนะฉันไม่คุยกับเธอละไปดีกว่าฉันจะเก็บเศษเงินของเธอไปเถอะเป็นไงกันบ้างจานักเรียนได้เก็บออมเงินมาฝากกับทางโรงเรียนบ้างหรือเปล่าไหนมีใครเอาเงินมาฝากกันบ้าง เข้าแถวแล้วเดินมาที่โต๊ะครูเลยนะจ๊ะจะออมเงินไปทำไมนักหนานะไม่เห็นว่าจะสำคัญอะไรเลยฉันก็มีครบทุกอย่างละใครจะออมก็ออมไปเถอะแต่ฉันคนหนึ่งนบบที่ไม่ออมอ่ะเธอเป็นอะไรล่ะหนูแอน มานั่งร้องไห้ทำไมอยู่ตรงนี้มีอะไรบอกฉันได้ไหมเผื่อฉันจะช่วยอะไรเธอได้เธอมาสองสามวันก่อนฉันไปแอบได้ยินพ่อกับแม่คุยกันเรื่องมาหาที่บ้านน่ะคุณเราจะทำยังไงกันดีตอนนี้สภาพเงินที่บ้านเราไม่ค่อยดีเลยนะนั่นสิพ่อรายได้ตอนนี้ไม่พอกับรายจ่ายเลยแล้วเราจะหาเงินที่ไหนมาจุนเครือครอบครัวเราล่ะพ่อพ่อก็ไม่รู้เลยแม่ ตอนนี้ธุรกิจของพ่อก็กําลังมีปัญหาไม่รู้ว่าจะต้องถึงขั้นล้มละลายกันเลยหรือเปล่าจริงหรือพ่อแล้วเราจะทํายังไงกันดีพ่อคิดว่าเราคงต้องปล่อยให้เขายึดบ้านยึดรถไปก่อนนะแม่นั้นครอบครัวเราจะไม่เหลืออะไรเลยสิพ่อ,อฉันจะทำยังไงดีอ่ะหนูดีต่อไปนี้เธอก็ต้องช่วยพ่อแม่ประหยัดเงินสีลดซื้อทุกอย่างที่ไม่จําเป็นและหันมาเก็บเงินออมนะหนูแอนจ้า ต่อไปฉันจะเก็บออมเงินละไม่จ่ายเงินฟุ่มเฟือยแล้วจ้าฉันจะเอาใจช่วยนะนี่ไงกระปุกออมสินฉันให้เธอนะเอาไว้เก็บออมเงินหนาะหนูแอนต่อไปนี้นะคอยดูเหอะฉันจะเก็บเงินให้ได้เยอะเลยฉันเข้าใจแล้วนะหนูด,ดีว่าการออมเงินมีความสําคัญอย่างไรประสบการณ์เดกที่ผ่านมาสอนให้ฉันได้รู้ว่าควรทําตัวแบบไหนและควรเก็บออมเงินอย่างไรให้ได้เยอะ ขอบคุณมากนะหนูดีที่คอยให้คำปรึกษาเรามาตลอดเลยอะ่ะต่อไปนี้นะฉันจะเป็นเด็กดีเขียนอ้อเหมือนเธอนะหนูดีฉันจะได้มีเงินเก็บเยอะๆเลยจ้าไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเพ,เพื่อนเเห็นไหมล่ะจ๊ะว่าการเอาเป็นสิ่งสําคัญและจําเป็นอย่างมากเลยนะครอบครัขว,วของหนูดีใช้ชีวิตตามปญญารัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการทำบัญชีควาเลือนและการออมกันค่ะหนูดีอยากให้เพื่อนๆมาเป็นเด็กดีขยันออมเหมือนหนูดีนะคะ